วันนี้เป็นวันดี มีมงคล
I found a love
ผมในฐานะญาติที่อาวุโสที่สุดของตระกูลปิยสุวรรณ
for me. Darling, just dive right in
อยากจะขอคุณพ่อคุณ
and follow my lead.
แม่ ของ น้องพลอยยินยอมให้
I found a girl,
คิวได้เข้าพิธีสมรสกับน้องพลอย
beautiful and sweet.
ดังที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้เป็น
I never knew you were the someone
เวลาสิบปีแล้ว ขออนุญาตด้วยนะครับ
waiting for me.
ค่ะ ก็
'Cause we were just kids when we fell in love,
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ มากๆค่ะ
not knowing
ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือ
what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine.
เขียนชื่อพลอย
Baby, I'm
ภาษาอังกฤษด้วย L ค่ะ
dancing in the dark
ต้นด้วยตัว P
with you between my arms,
ตัว L ค่ะ อ่า
barefoot on the grass,
O ง่ายหน่อย
listening to our favorite song.
Y นะคะ เอ
When you said you
อ
ไปเพื่อน ไป
looked a mess,
ไปเลย
I whispered underneath my breath.
ตะเกียตะเกียไต่ กันยัวเยียทำลายข้าวของพอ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 
Heard it, darling, you look perfect tonight.
โอ้ย
ไม่ได้มีอะไรเลยครับตอนแรก
ค่ะ
ไปจีบเขาครับ
อืม
อืมคนนี้หยิ่งดีผมชอบ
Well, I found a woman
รักเขาครับแล้วก็จะดูแล
ค่ะ
stronger than anyone I know.
เขาเหมือนที่ดูแลเขามา โดยตลอดสิบปีให้ดีที่สุด ครับขอบคุณครับ
She shares my dreams.
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, Barefoot on the grass, listening to our
เขาเป็นคนที่สม่ำเสมอมาก
When I saw you in that dress,
ค่ะ
looking so beautiful,
เมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น
deserve this, darling. You look perfect tonight.
เราเดินทางมาด้วยกันตลอดอ่าแล้วก็คิดว่าชีวิตต่อจากนี้น่าจะราบรื่นปลอดภัยตามแบบที่เขา
ค่ะ อา อา ค่ะ
ฝากดูแลเพื่อนพี่ด้วย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เห็นเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าก็วันนี้ก็เหนือความคาดหมายเพราะว่าไม่คิดว่าจะเห็นในงานแต่งงาน และคิดว่าไม่มีงานที่ไหนมีแบบนี้แน่นอนค่ะ
Barefoot
เอ่อสัญญากับน้องคิวไว้ว่าอยากได้ผู้ชายสงสัยสมพรปากวันนี้แหละ
เออ
ตอนเนี้ยนะพ่อไม่ว่าอะไรหรอกนะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคำเฉลย
ค่ะ ค่ะ อา
นะ
แม่ขออีกนิดหนึ่ง ขอสองเลยได้ไหมลูก
ก็รู้สึกดีใจที่ญาติญาติแล้วก็เพื่อนทุกคนที่มาร่วมงานนะคะ ทั้งใกล้ทั้งไกลค่ะ รู้สึกขอบพระคุณและรู้สึกขอบคุณจากใจค่ะ
คิวขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาในงานวันนี้ขอบคุณครับ
นี่